ใส่สูตรขัวจ้าขัวแมงครับ แมงคามยั่วๆจ้ามื้อนี้เนาะ ของแซ่บขึ้นกับผู้มัก เสียงก็อึกกระทึกแน่ เพราะว่าอบผ้าปั่นผ้าแห้ง ไก่บอนล้างจานเนี่ย อาจจะต้มแล้วก็ ปรุงเครื่อง ใส่น้ำหลายๆเนี่ยเพื่อมันสุกมันก็จะได้เข้าเนื้อเข้าหนังเนาะ อืม อื้อหือนัวนัว นัวนัวของแซ่บคุณกับผู้มักจ้า ขัวแมงคามยั่วๆจ้า หม้อกระดำดำ ก็ลกไปแซ่นะคัด คัดไหม หอมหอม